ส่วนความคืบหน้าของคดีแอมไซยาไนด์เนี่ยรองโจ๊กบอกเราครับได้สั่งรวบรวมสำนวนใน สิบสี่ คดีมาที่กองปราบอย่างที่ผบตรท่านสั่งเอาไว้และรองโจ๊กเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าคณะการทำงานด้วยนะครับเพื่อเป็นคดีเดียวที่ศาลอาญานะครับจากข้อมูลนะครับรองโจ๊กบอกว่าแอมเนี่ยไปสั่งซื้อไซยาไนด์ทางออนไลน์ตอนนี้กำลังตรวจสอบการสั่งซื้ออยู่เพราะเขาสงสัยครับเพราะว่ามันน่าจะทำการเนี่ยไม่ใช่แค่แอมคนเดียวไงน่าจะมีนอมินีไปรับพัสดุแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหหลายมิติท่านผู้ชมครับรองโจ๊กบอกว่าเชิญทั้งพ่อแม่ของรองวิทูลหรือรองออฟนะครับอดีตสามีมาสอบสวนด้วยและคาดว่านะคดีนี้เองครับอีกประมาณสองสัปดาห์รองโจ๊กบอกว่าน่าจะสะเด็ดน้ำแล้วนะครับน่าจะรวมหลักฐานทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนทุกมิติและส่งสำนวนนะแบบไม่ได้ชงหวานนะชงแบบเข้มๆเลยท่านผู้ชมครับชงไปให้อัยการเลยครับ นะแล้วเดี๋ยว ท่าน <coughs> ผู้ชมครับทางด้านรองโจ๊กบอกว่าเหลืออีกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองจะสมบูรณ์จะสะเด็ดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูการเดินบัญชีการใช้โทรศัพท์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องอันนี้จะสมบูรณ์หมดแล้วนะครับและรองโจ๊กบอกว่าถ้าใครเกี่ยวข้องแน่นอนไม่รอด ขอศาลออกหมายจับต่อไปนะครับตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับรอพยานหลักฐานให้มันชัดเจนก่อนนะครับส่วนคนใกล้ตัวชื่ออะไรอะไรอย่างไรรองโจ๊กหลายวันที่ผ่านมาท่านไม่พูดเลยท่านพูดแค่ว่าแอมทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีกุญสือมีคนให้เรื่องของการให้ข้อมูลในเรื่องของการสอบสวนแต่ท่านย้ำเสมอครับว่าคนร้ายในกลุ่มแบบนี้อาชญากรมักจะทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่างไว้ระหว่างทางเสมอและเขาไม่รู้การทำงานของเจ้าหน้าที่ในการสืบสวนต้องทำอย่างไร
ตำรวจยังไปตรวจสอบรถเก๋ง Honda Jazz สีดำครับจากบ้านพ่อแม่ของแอมด้วยนะครับที่ท่ามะกากาญจนบุรีตรวจสอบเพราะเขาไปเจอพิรุธฮะรถจอดซ่อนอยู่ที่บ้านสามปีแล้วก็ทำสีรถใหม่ นะฮะเป็นสีดำแต่สีดำที่ทำใหม่มันเริ่มลอกเพราะสีเดิมมันเป็นสีแดงครับแล้วก็มีการปลอมแปลงป้ายภาษีรถเอาป้ายทะเบียนรถคันอื่นมาสวมแทน ล่าสุดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภูธรภาคเจ็ดไปตรวจสอบรถของกลางละแล้วก็ไปดูเลขตัวถังรถแล้วก็ตรวจหาหลักฐานต่างๆข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะฮะนักข่าวบอกว่าเมื่อช่วงต้นปีแอมพยายามจะเอารถคันนี้ไปขายให้กับคนรู้จัก สามหมื่นห้าพัน อ้างว่าเป็นรถหลุดจำนำไม่มีเล่มทะเบียน แต่หลังจากตกลงซื้อขายกันปั๊บแอมเปลี่ยนใจจาก สามหมื่นห้าพัน ขอขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น คนซื้อก็เลยไม่เอา นะฮะเพราะว่าไปเช็คราคาในตลาดรถคันนี้ถ้าขายจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ไม่เกิน นะนักข่าวก็เลยได้รับข้อมูลจากครอบครัวของคุณก้อยครับหรือว่าคุณสิริพรนะครับเหยื่อของแอมไซยาไนด์นะหลังจากตายไป แล้วก็เนี่ยครับ เช้าวันที่เจ็ดพฤษภาคมลูกสาวของคุณก้อย นั่งอยู่ในบ้านคนเดียวเขียนอะไรบางอย่างใส่กระดาษแผ่นหนึ่งครับบรรยายความรู้สึกของตัวเอง ใครได้อ่านแล้วก็ได้ฟังมาว่าข้อความนี้ เป็นอย่างไรบ้างที่ลูกสาวของคุณก้อยเขียนบางคนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะข้อความบอกอย่างนี้ฮะ ฆ่าแม่หนูทำไมแม่หนูไปทำอะไรให้ทำไมถึงฆ่าแม่หนูถ้าย้อนไปได้หนูขอให้แอม เป็นแทนแม่หนูได้ไหม ถ้าฆ่าคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวหนูหนูไม่ว่านะ แต่มาฆ่าแม่ที่หนูรักมากหนูเสียใจมากนะสิ่งที่ทำกับแม่หนู แม่หนูกำลังมีความสุข มาฆ่าแม่หนูทำไมแล้วชีวิตนี้หนูจะอยู่กับใคร ชีวิตนี้หนูไม่มีแม่หนูไม่มีความสุขเลย ตอนที่แม่หนูอยู่มีความสุขมากๆแต่ตอนนี้หนูไม่มีแม่ชีวิตหนูเศร้ามากทำไมหนูไม่เหมือนครอบครัวอื่นเลยหนูรักแม่มากหนูขาดแม่ไม่ได้ทุกคืนหนูต้องหอมแม่ ถ้าหนูรู้ว่าแม่จะจากไปหนูขอจับมือแม่นานๆได้ไหม ทำไมคนชั่วต้องมาฆ่าแม่หนูด้วย นี่เป็นข้อความของลูกสาวคุณก้อยที่เขียนเอาไว้นะฮะ ทางด้านคุณแม่ของก้อยครับก็คือคุณแม่ทองพินนะฮะวัยหกสิบสามปีบอกว่าจดหมายฉบับนี้หลานมาบอกว่าจะขออ่านในงานศพแม่เป็นครั้งสุดท้ายก็คือฌาปนกิจวันที่สิบพฤษภาคมนี้ครับก่อนร่างของแม่หรือว่าคุณก้อยเนี่ยจะเข้าสู่เตาเผานะฮะบอกว่าอยากจะจับมือให้นานที่สุดด้วย ตนเองนะฮะก็ได้ยินหลานพูดแบบนี้สะเทือนใจมากกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกันแล้วก็บอกกับหลานว่าจับมือศพแม่ไม่ได้นะลูกเพราะแม่ตายนานแล้วแล้วก็สังเกตว่าหลานมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปคือเงียบลงไม่ค่อยพูดค่อยจาเพราะอาจยังทำใจไม่ได้ที่แม่เสียชีวิต ชอบมาถามตลอดว่าทำไมครอบครัวเราถึงไม่เหมือนครอบครัวคนอื่น แล้วก็บอกด้วยว่าลูกสาวตนเนี่ยเป็นคนขยันมากทำงานเก็บเงินจนครอบครัวลืมตาอ้าปากมีทรัพย์มีสินมีรีสอร์ทตามที่ฝัน มีบ้านเช่า แต่ก็ถูกแอมมาพรากไปในขณะที่ลูกกำลังจะมีความสุข ส่วนพี่สาวของคุณก้อยครับคุณนิพาวันวัยสามสิบห้าปีบอกว่าแอมเนี่ยเคยพาอดีตสามีก็คือรองออฟเนี่ยมาที่รีสอร์ทของตนตอนสร้างเสร็จด้วยนะเมื่อประมาณสิงหาคมปีที่แล้วแล้วก็ชมด้วยโอ้ว่าเก่งนะก้อยทำตามความฝันได้สำเร็จ แถมแอมยังเคยเล่าให้ก้อยฟังด้วยว่าไม่ได้เลิกกับผัวคนนี้นะแต่ที่หย่ากันเนี่ยเพราะว่า แอมทำธุรกิจสีเทาไม่อยากให้ผัวไปเกี่ยวข้องเพราะเป็นตำรวจ แล้วก็ตอนนี้ครอบครัวก็เพิ่งทราบข้อมูลจากเพื่อนของก้อยว่าก้อยไปกู้เงินธนาคารมาสองล้านบาทก่อนตาย แล้วเงินจำนวนนี้หายไปห้าแสนญาติก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องกับแอมหรือเปล่า เป็นชนวนเหตุให้แอมมาลงมือกับก้อยหรือไม่ นี่ฮะ
อืมนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวเราไปคุยกับคุณรพีชำนาญเรือนะครับซึ่งเป็นผู้ประสานเรื่องของคดีแอมเป็นคนแรกเลยก็คือคดีของคุณก้อยเพราะว่าสนิทกันเป็นเพื่อนฝูงกันนะครับรักใคร่กันแล้วก็ปรากฏว่าเขาสงสัยคาใจจนทำให้คดีตอนนี้นอกจากคดีก้อยคุณก้อยเป็นคดีแรกถูกไหมครับสาวไปตอนนี้แอมโดนไปแล้วสิบสี่หมายจับด้วยกันนะครับคุณรพีบอกว่ามันน่าจะมีเคสใหม่ที่อาจจะเชื่อมโยงกับ แอมเกิดขึ้นมาอีกครับญาติมาบอกและเล่าให้กับคุณรพีฟังนะครับอันนี้ต้องรอพิสูจน์ก่อนนะครับบอกว่าคนแรกเป็นการกินยาพิษฆ่าตัวตายญาติบอกว่าหลังเสียชีวิตไปพักหนึ่งปีเดียวกันก็คือปีหกหนึ่งครับแม่ยายเขาเสียชีวิตแล้วก็ยังเชื่อมโยงไปอีกสองคนด้วยรวมทั้งหมดเป็นสี่คนด้วยกันอันนี้ต้องขอมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งให้มีความชัดเจนนะครับเดี๋ยวคุณรพีบอกว่าถ้าชัดเจนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนในขณะเดียวกันครับวันพุธที่จะถึงนี้ครับสิบพฤษภาคมนะครับคุณรพีก็จะเชิญญาติทั้งสิบสี่ศพนะฮะ มาร่วมพิธีในงานฌาปนกิจนะครับของคุณก้อยด้วยแล้วก็จะนำรูปผู้ตายทั้งหมดนะครับนะมาด้วยเนื่องจากว่าจะให้คุณก้อยนั้นพาทุกคน ไปขึ้นสวรรค์ครับส่วนการเสียชีวิตของแด้ครับผัวคนล่าสุดของแอมนะครับทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากคุณดนคุณดนเป็นใครนี่คุณดนคุณดนเป็นเพื่อนสนิทกับแด้ครับคุณดนบอกว่าในส่วนตัวในความคิดของผมเนี่ยเด็กที่อยู่ในท้องของแอมเนี่ยไม่น่าใช่ลูกของแด้หรอกนะผมว่าน่าจะเป็นลูกของผัวเก่าเขาผัวเก่าเขาก็คือรองออฟนั่นเองคุณดนให้เหตุผลนะครับบอกว่ามันมีสิ่งที่น่าสงสัยเพราะแอมเนี่ยมักจะมาหาแด้ในช่วงกลางวันกลางคืนก็อ้างว่าต้องกลับบ้านไปดูแลลูกที่อยู่บ้านของรองออฟแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลางวันเนี่ยเพื่อนผมเองเขาก็ต้องไปเก็บเงินกู้เงินกู้อะไรแบบนี้ทำงงทำงานเพราะฉะนั้นการจะร่วมหลับนอนหรือมีอะไรกันกับแอมเนี่ยมันแทบจะแทบจะไม่มีอะไรแบบนี้ไม่บ่อยเท่ารองออฟซึ่งแอมไปนอนค้างแรมอยู่ที่นั่นหากลูกในท้องเนี่ยเป็นของแด้จริงเนี่ยแอมคงไม่วางยาฆ่าปิดปากอย่างน้อยที่สุดแอมต้องเห็นแก่ลูกในท้องว่าถ้าเกิดว่าพ่อตายไปแล้วเนี่ยจะกำพร้าพ่อแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณดนมั่นใจนะครับว่าเด็กในท้องนั้นลูกของรองออฟไม่ใช่ลูกของแด้แล้วการที่เขาฆ่าแด้นั้นเพื่อหวังสมบัติจากแด้แค่นั้นเองนอกจากนี้แล้วครับคุณดนยังส่งภาพแชทนะครับที่เจ้าตัวคุยกับกลุ่มเพื่อนสนิทนะครับให้ทีมข่าวดูครับคุยกับเพื่อนนะครับส่งรูปศพของคุณแด้ไปวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานะครับทุกคนไม่มีใครเชื่อว่าคุณแด้นั้นจะเสียชีวิตเองทุกคนมองว่าน่าจะถูกวางยาแด้ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนี้เนื่องจากว่าแด้นั้นเป็นคนที่แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะครับแถมเพื่อนบางคนยังพิมพ์ข้อความมานะครับตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้วันเกิดเมียมันแต่เป็นวันตายของเพื่อนเราครับ